วัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าว วันนี้มาทาน กะบับไก่จ้า เคบับหรือว่ากระบับไก่นะคะ ทุกคนนี่จ้า ธรรมดานะคะ ไม่ได้ใส่ชีสนะคะ ทุกคน ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า วันนี้ได้กระบับไก่จ้า มาทานด้วยกันจ้าทุกคน แซ่บด้วยกัน ก็จะอันนี้ก็ อืม คน อืม นี่ พี่น้อง ดู เครื่องแน่นๆ อืม ใส่ ซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนส ใส่ด้วย อืม อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ แซ่บๆ เครื่องแน่นมาก อืม ก็จะมีผักสลัด มี มะเขือเทศ มีแตงกวา เมื่อก่อนที่ตอนกินใหม่ๆเนาะ ที่หัดกินใหม่ๆ กินไม่หมดนะคะทุกคน อันนึง อันนี้กินหมดนะเดี๋ยวนี้ แรกๆกิน ครึ่งหนึ่งก็อิ่มแล้ว กินไปกินมาก็ บางครั้งก็ทานหมดนะ บางครั้งก็ไม่หมด อันใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคน เวลาไปซื้อ จะสั่งเขาว่า แป้ง เอาแบบกรอบหน่อย วันนี้ลืม ถ้ากรอบมันก็จะเหลืองเหลืองนะแป้งมันจะหอมกว่ากันจะอร่อยกว่า มันจะมีความรสชาติ อร่อยเพิ่มขึ้น อืม รส แซ่บทุกคนดู อืม แน่นมาก ฟิน มะม่วงอะไร อืม ต้องสำหรับ ถ้าหิวจริงๆนะ ก็หมดนะ ถ้าจะกินกระบับเนาะ ต้องแบบว่ารอให้หิว หิวหิวจริงๆกินหมดนะ ถ้าเกิดไม่ค่อยหิวนะ ครึ่งหนึ่งก็อิ่มแล้ว อืม ทุกคน เกือบจะหมดแล้วนะ อืม เลิศมาก อืม แซ่บ ฟิน ก็จะมีแป้งกรอบเออขนม ขนมปังกรอบเนี่ย น่าจะหมดนะ น่าจะหมด น่าจะหมดนะวันนี้ ถ้าไม่หมดก็มีคนกินช่วย อืม อร่อยแล้ว อืม จะไม่ได้ทานทุกวันนะคะทุกคน ทานทุกวันไม่ได้นะ นี่ แล้วจะคนชอบเนาะ ชอบเหมือนกันนะคะแต่ว่า ถ้าทานทุกวันเนาะ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะ มันก็จะเป็นคนที่ว่า ทานอะไรก็ น้ำหนักขึ้นเร็วเลยประมาณนี้ อร่อย อืม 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 ทุกคน ไก่ชิ้นโตๆเลย อร่อย วันนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะถามไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย